นักเรียนจงหาผลลัพธ์ของโจทย์ข้อนี้นะครับ
ติ๊กตอกติ๊กตอกเฮ้ยทำไม่ได้นะทำไม่ได้นะ
ช่วยกันคิดช่วยกันคิด
อ๋อ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ
ถูกต้องนะครับ
เฮ้ย ว้า ข้าขอท้าทายไปยังด็อกเตอร์และสมุนถ้าแน่จริงก็ให้รีบมาตามช่วยเด็กๆพวกนี้เอาไว้ก่อนที่ข้าจะดูดพลังวิชาคณิตศาสตร์จากสมองของเด็กๆพวกนี้เพื่อมาเสริมสร้างให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นไป <laughs> มาเร็วๆนะโจทย์คณิตศาสตร์ยากๆรออยู่
ช่วยด้วย
<laughs>
นี่ มาแล้วเหรอ
จะทำยังไงดีกับเจ้าสัตว์ประหลาดเลซี่มันจับเพื่อนๆของพวกเราไปแถมยังบอกว่าจะดูดพลังด้านคณิตศาสตร์จากสมองของทุกคนเพื่อให้มันแข็งแกร่งขึ้นไปอีกอะ
เรื่องชั่วร้ายแบบเนี้ยจะเป็นฝีมือใครไปไม่ได้หรอกนอกจากเจ้าจอมวายร้ายมิสเตอร์โมโจอีกแล้วแน่ๆเลยอะ
แถมยังท้าทายไปถึงด็อกเตอร์อีกด้วยนะทำอะไรสักอย่างสิเชน
ไม่ได้การละแบบนี้ต้องรีบไปขอความช่วยเหลือจากด็อกเตอร์ซะแล้วล่ะ แย่แล้วครับแย่แล้วครับด็อกเตอร์พี่ชัยโยช่วยด้วยครับ
ฮะ ว่าไงเชนเกิดอะไรขึ้นเหรอวิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว
ถ้าให้กระผมเดานะครับคงมีสาเหตุมาจากจอมวายร้ายเจ้าเก่ามิสเตอร์โมโจแน่นอน
ใช่แล้วครับครั้งนี้มิสเตอร์โมโจได้ส่งสัตว์ประหลาดชื่อเจ้าเลซี่มาก่อกวนงานแข่งขันวิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็ได้จับเด็กๆที่เข้าแข่งขันไปครับมันบอกว่าจะดูดกลืนพลังงานความรู้เกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์จากสมองของเด็กๆเพื่อไปเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับมันนะครับแล้วก็ยังท้าทายมาถึงด็อกเตอร์ด้วยว่าถ้าไม่อยากเห็นเด็กๆได้รับอันตรายให้รีบหาทางไปช่วยเด็กๆโดยด่วนเลยละครับ
นึกไว้อยู่แล้วเชียวว่าเจ้ามิสเตอร์โมโจนี่จะต้องทำเรื่องวุ่นวายขึ้นอีก พวกเธอไม่ต้องเป็นห่วง ฉันได้เตรียมการทุกอย่างเอาไว้หมดแล้ว
สุดยอดอยู่แล้วด็อกเตอร์ซะอย่าง
นี่คือชุดยอดมนุษย์แมทแมน ใครได้สวมใส่ชุดนี้แล้วจะมีความเก่งและรอบรู้ในวิชาคณิตศาสตร์ไม่ว่าจะมาไม้ไหนยอดมนุษย์แมทแมนก็ต่อกรได้ทุกรูปแบบ
แล้วใครจะเป็นยอดมนุษย์แมทแมนล่ะครับด็อกเตอร์
ก็เธอนั่นแหละเชนเธอจะต้องเป็นยอดมนุษย์แมทแมน
หา
ใช่แล้วชัยโยพูดถูกต้องแล้ว
โอ้ แปลงร่าง
ยอดมนุษย์แมทแมน
ในที่สุดก็มาตามคำเรียกร้องเจ้าด็อกเตอร์เอ๋ยคิดแล้วว่าสมุนของแกจะชนะมิสเตอร์โมโจที่สุดแสนจะฉลาดและเลวร้ายที่สุดในโลกคนนี้ไปได้ บ่มีทาง ยินดีต้อนรับสู่ปราสาทมิสเตอร์โมโจ เจ้ายอดมนุษย์แมดแมนกิ๊กก๊อกกับเจ้าหุ่นกระป๋องบุโรทังพวกเจ้าพร้อมหรือยังที่จะรับมือกับข้า
พวกเราพร้อมเสมอที่จะต่อสู้กับจอมวายร้ายอย่างเจ้า
แม่ พูดได้โดนใจข้าจริงๆถ้าอย่างนั้นอย่าเสียเวลากันเลยเดี๋ยวเจ้าสัตว์ประหลาดเลซี่สุดที่รักของข้าจะดูดกลืนพลังจากเด็กๆพวกนั้นหมดซะก่อน
เฮ้ยช่วยพวกเราด้วย
ช่วยเราด้วยช่วยเราด้วย
ช่วยด้วย
ช่วย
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 ด้วย
เราด้วย
พวกเราด้วย
พวกกระผมไม่ยอมให้เกิดขึ้นอย่างนั้นแน่นอนครับ
แหมพูดโดนใจอีกแล้วเอาละไหนๆพวกเจ้าก็มาตามคำท้าของข้าแล้ว ข้าจะให้พวกเจ้าได้พิสูจน์ฝีมือก็ได้ เห็นโม้ว่าเก่งนักเก่งหนาเรื่องคณิตศาสตร์ข้าก็เลยจัดสนามประลองวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นโดยที่เจ้าจะต้องฝ่าด่านโจทย์สุดหินไปให้ได้ในเวลาที่กำหนดถ้าเจ้าทำไม่ได้พวกเด็กๆเหล่านั้นก็จะไม่หลงเหลือพลังความคิดด้านคณิตศาสตร์อีกต่อไป เวีย
อ๋อ หือ
โอ้โห นี่มันอะไรกันน่ะ
มาเลย เราพร้อมอยู่แล้วล่ะ
พวกเจ้าจะต้องฝ่าด่านโจทย์คณิตศาสตร์สุดหินของข้า ทั้งหมดสี่ด่านโดยที่พวกเจ้าจะต้องกดปุ่มเพื่อสุ่มเลือกหมวดของโจทย์เสียก่อนจากนั้นโจทย์ในด่านแรกก็จะปรากฏขึ้นมาบนจอโดยเจ้าจะต้องเติมคำตอบลงไปให้ถูกต้อง ถึงจะมีสิทธิ์ผ่านเข้าไปในด่านต่อไปได้และภารกิจทั้งหมดนี้เจ้าจะต้องปฏิบัติการให้เสร็จภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงถ้าเจ้าทำไม่สำเร็จเจ้ารู้ใช่ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นขึ้นขึ้น
อ๋อ
เริ่มได้
เฮ้ย เย้
ขอแสดงความยินดี ท่านได้โจทย์คำถามในหมวดจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสน และช่วงเวลาต่อจากนี้ ท่านจะต้องตอบคำถามให้ถูกต้องในเวลาที่กำหนด เริ่มข้อที่หนึ่ง
สัญลักษณ์ที่ใช้เขียนแสดงจำนวนต่างๆ มีตัวเลขฮินดู อาหรับิก และตัวเลขไทย ในการเขียนจะใช้เลขโดดสิบตัว คือ โดยตัวเลขเดียวกันจะมีค่าไม่เท่ากันเมื่อเขียนไว้ในหลักเลขต่างกัน เช่น เลขหนึ่งในหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น และหลักแสน ดังต่อไปนี้ สิบหน่วยเท่ากับหนึ่งสิบ เท่ากับสิบ โดยค่าประจำหลักสิบเป็นสิบ สิบสิบ เท่ากับหนึ่งร้อย เท่ากับหนึ่งร้อย โดยค่าประจำหลักร้อยเป็นหนึ่งร้อย สิบร้อย เท่ากับหนึ่งพัน เท่ากับหนึ่งพัน โดยค่าประจำหลักพันเป็นหนึ่งพัน สิบพัน เท่ากับหนึ่งหมื่น เท่ากับหนึ่งหมื่น โดยค่าประจำหลักหมื่นเป็นหนึ่งหมื่น สิบหมื่น เท่ากับหนึ่งแสน เท่ากับหนึ่งแสน โดยค่าประจำหลักแสนเป็นหนึ่งแสน
จากโจทย์ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ให้จำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสน วิธีคิดข้อนี้ก็คือ แปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง เท่ากับ สอง อยู่ในหลักหน่วย ค่าประจำหลักเป็น หนึ่ง มีค่าเป็น สอง สาม อยู่ในหลักสิบ ค่าประจำหลักเป็น สิบ มีค่าเป็น สามสิบ เจ็ด อยู่ในหลักร้อย ค่าประจำหลักเป็น หนึ่งร้อย มีค่าเป็น เจ็ดร้อย ห้า อยู่ในหลักพัน ค่าประจำหลักเป็น หนึ่งพัน มีค่าเป็น ห้าพัน แปด อยู่ในหลักหมื่น ค่าประจำหลักเป็น หนึ่งหมื่น มีค่าเป็น แปดหมื่น เมื่อนำมาเขียนแสดงจำนวนเป็นตัวหนังสือจึงได้ดังนี้ แปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง มาถึงข้อ หนึ่งจุดสอง จงเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวเลขไทย แทนตัวหนังสือ อันนี้สบายมาก แต่ว่าต้องไม่ลืมว่า การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่มากกว่า สาม หลัก จะต้องใช้เครื่องหมายคั่นทุก สาม หลัก ก็เขียนตัวเลขได้ดังนี้ สังเกตได้ว่าถึงเลข ห้า จะเป็นตัวเลขเดียวกัน แต่เมื่ออยู่หลักที่แตกต่างกัน ก็มีค่าไม่เท่ากัน อย่างในโจทย์ข้อนี้ ห้า อยู่ในหลักสิบ ค่าประจำหลักเป็น สิบ มีค่าเป็น ห้าสิบ ส่วนเลข ห้า อีกตัวอยู่ในหลักหมื่น ค่าประจำหลักเป็น หนึ่งหมื่น มีค่าเป็น ห้าหมื่น เครื่องหมายนี้แทนคำว่าน้อยกว่า
ท่านตอบคำถามได้ถูกต้อง
เย้
ขณะนี้เหลือเวลาปฏิบัติการ ห้าสิบ นาที และต่อจากนี้ขอเชิญท่านพบโจทย์ ด่านที่สอง
อ๋อ ฮึบ ฮะ
อืม
โจทย์ข้อสองนี้คือการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งแสน จงหาผลบวกต่อไปนี้ให้ถูกต้อง
ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบ เรามาทบทวนความสัมพันธ์ของการบวกและการลบกันก่อนดีกว่านะ การบวกจำนวนสองจำนวนจะใช้วิธีบวกเลขโดดในหลักเดียวกันเข้าด้วยกัน โดยเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อน คือหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วย หลักสิบบวกกับหลักสิบ หลักร้อยบวกกับหลักร้อย หลักพันบวกกับหลักพัน และหลักหมื่นบวกกับหลักหมื่น
เมื่อรู้วิธีการบวกแล้ว เรามาตอบโจทย์กันดีกว่า เริ่มจากข้อแรก เริ่มต้นด้วยการหาผลบวกในหลักหน่วยก่อน สองหน่วยรวมกับหกหน่วย เท่ากับแปดหน่วย ต่อมาหาผลบวกในหลักสิบ หกสิบรวมกับหนึ่งสิบเท่ากับเจ็ดสิบ และตามด้วยหาผลบวกในหลักร้อย เจ็ดร้อยรวมกับสองร้อยเท่ากับเก้าร้อย ต่อด้วยหาผลบวกในหลักพัน สามพันรวมกับ ห้าพัน เท่ากับ แปดพัน และสุดท้ายหาผลบวกในหลักหมื่น สี่หมื่น รวมกับศูนย์หมื่น เท่ากับ สี่หมื่น เพราะฉะนั้น ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ส่วนข้อสองก็คิดแบบเดียวกัน ได้ผลลัพธ์ดังนี้
อีกสองข้อก็จะผ่านด่านนี้แล้วนะ สู้ๆนะแมทแมน
ส่วนข้อที่สามและสี่ ในด่านนี้เป็นการบวกจำนวนสองจำนวนแบบมีตัวทด สำหรับการบวกจำนวนที่มีการทด เมื่อผลบวกของเลขโดดในหลักหน่วยเป็นจำนวนที่มีสองหลัก จะมีการทดจากหลักหน่วยไปหลักสิบ เมื่อผลบวกของเลขโดดในหลักสิบเป็นจำนวนที่มีสองหลัก จะมีการทดจากหลักสิบไปหลักร้อย เมื่อผลบวกของเลขโดดในหลักร้อยเป็นจำนวนที่มีสองหลัก จะมีการทดจากหลักร้อยไปหลักพัน เมื่อผลบวกของเลขโดดในหลักพันเป็นจำนวนที่มีสองหลัก จะมีการทดจากหลักพันไปหลักหมื่น เมื่อรู้วิธีการบวกแบบมีตัวทดแล้ว เรามาหาผลลัพธ์กันดีกว่า เริ่มต้นด้วยการหาผลบวกในหลักหน่วยก่อน หนึ่งหน่วยรวมกับสี่หน่วยเท่ากับห้าหน่วย ต่อมาหาผลบวกในหลักสิบ เจ็ดสิบรวมกับสองสิบเท่ากับเก้าสิบ และตามด้วยหาผลบวกในหลักร้อย สองร้อยรวมกับเก้าร้อยเท่ากับสิบเอ็ดร้อย เมื่อผลบวกของเลขโดดในหลักร้อยเป็นจำนวนที่มีสองหลัก จะต้องมีการทดจากหลักร้อยไปหลักพัน นั่นคือทดหนึ่งไปที่หลักพัน ต่อด้วยหาผลบวกในหลักพัน หกพัน รวมกับ สามพัน เท่ากับ เก้าพัน แต่อย่าลืมว่ามีตัวทดอีก หนึ่งพัน จึงเท่ากับ สิบพัน เมื่อผลบวกของเลขโดดในหลักพัน เป็นจำนวนที่มีสองหลัก จะมีการทดจากหลักพันไปหลักหมื่น นั่นคือทดหนึ่งไปที่หลักหมื่น และสุดท้ายหาผลบวกในหลักหมื่น สามหมื่น รวมกับ ห้าหมื่น เท่ากับ แปดหมื่น แต่ว่าเรามีตัวทดอยู่ หนึ่งหมื่น จึงเท่ากับ เก้าหมื่น เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ในข้อนี้ก็คือ เก้าหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ส่วนในข้อสี่ก็ใช้วิธีคิดแบบเดียวกัน สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยหนึ่ง บวก สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า เท่ากับ แปดหมื่นห้าร้อยหกสิบ
ท่านทำสำเร็จ ท่านได้ผ่านสู่ด่านต่อไป
เย้
เย้
ชัยโย เก่งจังเลยอะ
เฮ้ย ยังยังยังอย่าเพิ่งดีใจไป เจ้าจะต้องเจออีกเยอะเงี้ย
ในด่านนี้ก็คือการลบตัวตั้งที่ไม่เกิน หนึ่งแสน นั่นเอง การลบจำนวนสองจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งแสน จะใช้วิธีลบเลขโดดในหลักเดียวกัน คือ หลักหน่วยลบกับหลักหน่วย หลักสิบลบกับหลักสิบ หลักร้อยลบกับหลักร้อย หลักพันลบกับหลักพัน หลักหมื่นลบกับหลักหมื่น
สำหรับโจทย์ข้อที่หนึ่ง หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบห้า ลบ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เท่ากับ เริ่มจากหลักหน่วยก่อน ห้าหน่วย ลบด้วยสี่หน่วย ได้หนึ่งหน่วย แปดสิบ ลบด้วยเจ็ดสิบ ได้หนึ่งสิบ สามร้อย ลบด้วยหนึ่งร้อย ได้สองร้อย เจ็ดพัน ลบด้วยห้าพัน ได้สองพัน หกหมื่น ลบด้วยหนึ่งหมื่น ได้ห้าหมื่น ภาพที่อธิบายใช้วิธีการลบแบบแนวตั้ง และไล่เลียงตามขั้นตอน คำตอบของข้อนี้ก็คือ ห้าหมื่นสองพันสองร้อยสิบเอ็ด
ส่วนข้อสองนั้นเป็นการลบจำนวนสองจำนวนโดยมีการกระจาย หมายถึงถ้าจำนวนในหลักใดของตัวตั้งน้อยกว่าจำนวนในหลักนั้นของตัวลบ ต้องกระจายจำนวนของตัวตั้งจากหลักถัดไปทางซ้ายมารวมกับจำนวนในหลักนั้น
จากโจทย์ข้อสอง ห้าหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ลบ สี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ด เท่ากับ วิธีคิดดังนี้ ห้าหน่วย ลบหนึ่งหน่วย ได้สี่หน่วย แปดสิบ ลบแปดสิบ ได้ศูนย์สิบ หนึ่งร้อย ลบสองร้อย จะเห็นว่าหลักร้อยของตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ จึงต้องกระจายจากหลักพันมาหลักร้อย แต่จำนวนในหลักพันเป็นศูนย์ จึงต้องกระจายจากหลักหมื่นมาหลักพันซะก่อน จึงได้เป็น สิบเอ็ดร้อย ลบ สองร้อย ได้ เก้าร้อย เก้าพัน ลบ สี่พัน ได้ ห้าพัน สี่หมื่น ลบ ศูนย์หมื่น ได้ สี่หมื่น เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ในข้อนี้ก็คือ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่
ท่านทำสำเร็จ ท่านได้ผ่านสู่ด่านต่อไป
เย้
เย้
ท่านคงเหลือเวลาในการปฏิบัติภารกิจ สิบ นาที
อืม ฮะ
โจทย์ข้อสุดท้ายมีอยู่ว่า มิสเตอร์โมโจ สร้างสัตว์ประหลาดขึ้นมาในปีที่แล้ว หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบแปด ตัว ปีนี้ได้สร้างเพิ่มอีก สองหมื่นสองพัน ตัว แต่มิสเตอร์โมโจมีเป้าหมายว่าเขาจะต้องมีสัตว์ประหลาดให้ได้ทั้งหมด สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัว ในปีหน้า มิสเตอร์โมโจจะต้องสร้างสัตว์ประหลาดเพิ่มอีกกี่ตัว
โจทย์ในด่านนี้คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการบวกลบระคน
ใช่แล้วครับ มาดูซิว่าจะแก้โจทย์ข้อนี้กันอย่างไร
ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหามีดังนี้ หนึ่ง ทำความเข้าใจโจทย์ ดูว่าโจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง และโจทย์ต้องการทราบอะไร สอง วางแผนการแก้ปัญหา อาจใช้วิธีการวาดภาพประกอบโจทย์ปัญหา หรือเขียนประโยคสัญลักษณ์ สาม ปฏิบัติตามแผน โดยการแสดงวิธีทำหรือการคำนวณหาคำตอบตามขั้นตอน สี่ ตรวจคำตอบ เป็นขั้นตอนสุดท้ายว่าคำตอบสมเหตุสมผลหรือไม่
โอเค เรามาดูว่าโจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง มิสเตอร์โมโจสร้างสัตว์ประหลาดขึ้นมาในปีที่แล้ว หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบแปด ตัว ปีนี้ได้สร้างเพิ่มอีก สองหมื่นสองพัน ตัว แต่มิสเตอร์โมโจมีเป้าหมายว่า เขาจะต้องมีสัตว์ประหลาดทั้งหมด สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัว โจทย์ต้องการทราบอะไร ปีหน้ามิสเตอร์โมโจจะต้องสร้างสัตว์ประหลาดเพิ่มอีกกี่ตัว ทีนี้วางแผนแก้ปัญหาด้วยการเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ ปฏิบัติตามแผนด้วยการแสดงวิธีทำได้คำตอบแล้ว ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ตัว
และเพื่อความแน่ใจ อย่าลืมขั้นตอนสุดท้าย ตรวจคำตอบ
มิสเตอร์โมโจสร้างสัตว์ประหลาดเมื่อปีที่แล้ว หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบแปด ตัว ปีนี้สร้างสัตว์ประหลาดเพิ่มอีก สองหมื่นสองพัน ตัว ปีหน้าสร้างสัตว์ประหลาดเพิ่มอีก ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ตัว คือ หนึ่ หมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบแปด บวก สองหมื่นสองพัน บวก ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง เท่ากับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัว แสดงว่าคำตอบนี้ถูกต้องแล้ว มิสเตอร์โมโจ ข้าพร้อมแล้วที่จะตอบคำถามนี้
ว่ามาเลยถ้าเจ้ามั่นใจว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เพราะถ้าหากว่าเจ้าพลาดพลั้งแล้วก็ เด็กๆพวกนี้ก็จะถูกเจ้าเลซี่สัตว์ประหลาดของข้าดูดกลืนพลังวิชาคณิตศาสตร์จากสมองน้อยๆเหล่านี้ เด็กๆพวกนี้ก็จะกลายเป็นเด็กที่สมองว่างเปล่า ถามแค่หนึ่งบวกหนึ่งยังตอบไม่ได้
แต่ถ้าข้าตอบถูกแล้วก็ เจ้าต้องทำตามสัญญานะ ว่าจะปล่อยพวกเด็กๆไป
อ่ะแน่นอน ข้าเป็นจอมวายร้ายที่รักษาคำพูดที่สุดในโลกแล้ว
นี่ นี่
ฮะโอ้โหไม่ แพ้อีกจนได้
รอดแล้ว
นี่ฝากไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวจะกลับมาใหม่เตรียมตัวกันไว้ให้ดีเถอะแวว
bye bye มิสเตอร์โมโจ ไปแล้วไปรับอย่ากลับมานะฮ่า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 
แล้วข้าจะทำยังไงไม่มีเด็กๆให้ข้าดูดกลืนพลังงานวิชาคณิตศาสตร์แล้วข้าก็ไม่มีพลังที่จะอยู่ต่อไปได้แล้วล่ะสิ
พลังด้านคณิตศาสตร์เจ้าก็สามารถสร้างขึ้นมาเองได้นะ เพียงแค่หมั่นเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์วันละเล็กวันละน้อย เชื่อข้าสิ ว่าสักวันพลังด้านคณิตศาสตร์ของเจ้าจะมากมายทวีคูณ โดยที่ไม่ต้องไปแย่งชิงของใครมาเลยละ เจ้าสามารถสร้างขึ้นเองได้นะ
ฮะ เออเหรอเออก่อนอื่นแมทแมนเจ้าช่วยสอนให้ข้าด้วยนะ
ได้เลยสบายอยู่แล้วแมทแมนซะอย่าง
<laughs>
ยอดเลย